สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาทั้งสองสูตรนี้ก็เข้านะครับผมชนที่เลขหนึ่งนะครับชนที่เลขหนึ่งเลขนี้เลยนะครับแล้วก็ออกศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับหนึ่งก็มาสิบบนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจในงวดนี้นะครับก่อนจะไปดูว่างวดใหม่ได้เลขอะไรก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับสูตรไหนที่เข้าเราก็คำนวณต่อนะครับ สูตรนี้เข้ามาก็น่าจะประมาณสิบ สิบเอ็ดงวดแล้วเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดแล้วนะครับถือว่า เยอะเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวย้อนมาดูวิธีการคำนวณ ทั้งสองสูตรกันนิดนึงนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนบวกสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งสูตรที่สองใช้หลักพัน บวกกันสามครั้งนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองแล้วบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสาม เดี๋ยวเราจะคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับนี่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อน ใช้หลักพันนะครับหลักพันเลขสาม มาบวกหลักร้อยบนเลขศูนย์ บวกหลักสิบบนเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยล่างสามครั้งสาม ห้า สิบห้านะครับ แล้วบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขแปด บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ สูตรบวกแปด บวกแปด คงที่นะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสิบห้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดได้สี่สิบเก้า ได้เลขเก้าตัวแรกสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับมันมันจะบวกบวกหนึ่งนะครับสูตรที่สองจะบวกสามอ่าบวกหนึ่งก่อนนะสูตรนี้หนึ่ง อันนี้บวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับได้ศูนย์ได้เก้ากับศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้เก้ากับได้ศูนย์ สองตัวนี้นะครับตัวไหนนะจะมาหลักสิบบนบางครั้งเราดูแค่สูตรเดียว เราอาจจะไม่รู้นะครับบางท่านอาจจะชอบเก้าบางท่านอาจจะชอบศูนย์แล้วตัวไหนจะมาเราต้องมาดูสูตรที่สองนะครับ อย่างน้อยๆถ้ามันมีสูตรที่เทียบชนกันมันก็อาจจะได้เลขเด่นที่ ที่น่าจะโอเคกว่าเนาะมันได้อาจจะได้ตัวเดียวนะครับมาดูสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักพันนะครับบวกกันสามครั้งนะครับสาม สามได้เก้าเนาะสามคูณกันสามครั้งนะครับได้เก้า บวก หลักหน่วยบนเลขเก้า บวกหลักสิบล่างเลขหก บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขแปด แล้วบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองก็เลขแปด ตัวสุดท้ายบวกเลขสอง บวกเลขสองคงที่นะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ บวกอีกสิบสี่ก็เป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปด สี่สิบหก สี่สิบหกก็เป็นห้าสิบหกนะครับ ได้เลขหก ตัวแรกสูตรบวกสามนะครับสูตรที่สองนี่จะบวกสาม หกบวกสามได้เก้า ได้หกกับเก้านะครับ ได้เลขหก กับได้เลขเก้า อ่าตัวเลข ก็ น่าจะเห็นแล้วว่าชนตัวไหนนะครับผม ชนที่เลขเก้านะครับแม่เลขเก้านี้เป็นเลขที่สวยนะครับงวดนี้นะครับ ได้เลขเก้าเป็นตัวที่ชนในหลักสิบบนนะครับ ใครชอบเลขศูนย์เลขหกก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สูตรนี้คำนวณแล้วมันชนที่เลขเก้านะครับโมเลขสวยนะเลขเก้านี้นะครับ เดี๋ยวผมทำสถิติไว้ก่อนนะครับงวดใหม่ เดี๋ยวเราค่อยมารวมแต้มกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรวมแต้มรวม เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะทราบว่าสามตัวบนงวดนี้ ชุดไหน เด่นที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมทำสถิติไว้ก่อนเนาะ เมื่อกี้ร้อยบนนะครับ ร้อยบน ร้อยบนนี่เราได้ ร้อยบนนี่ชน ชนสองนะครับ สิบบน ชนชนเก้า อ่ะ เหลือแค่หลักหน่วยนะครับ หน่วยบนนะครับ เดี๋ยวหาหลักหน่วยแท้จริงมันก็ไม่น่าจะยากแล้วนะครับ ถ้าเราทราบหลักร้อย ทราบหลักสิบนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราจะรวม รวมแต้ม รวมแต้มสามตัวนะครับมันจะเท่ากับ นี่นะครับ ถ้ารวมแต้มสามตัวเมื่อไหร่นะครับเราจะได้ชุดเด่น ที่จะมาในงวดนี้ทันทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า สองตัวบนมันจะชนแต้มรวมสองตัวไหมเนี่ยถ้าชนกันอย่างนี้ก็ มีโอกาสสูงที่จะมานะครับดังนั้น ท่านผู้ชมที่ชอบเลขท้ายสามตัว ในคลิปหน้า ไม่ควรพลาดนะครับในคลิปหน้าไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะรวมแต้มสามตัวบนแล้วเอามาเทียบกับหลักร้อยหลักสิบนะครับ ชุดไหน เด่นนะครับนี่มันจะมีชุดเดียวเลยนะครับชุดเดียวเลยงวดนี้นะครับสูตรมันพุ่งมาเลขนี้เลยนะครับมีข้อมูล ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับเมื่อคืนนี้ก็ คำนวณน่าจะดึกประมาณถึงเที่ยงคืนกว่าๆเลยนะครับกว่าจะคำนวณสูตรเสร็จหมดนะครับงวดนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเลขนี้ อาจจะขายดีเลขหนึ่งนะครับ ยังไงก็รอติดตามรับชมในช่วงหน้าอีกทีนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปแต้มรวมสามตัวบนตัวเดียว ที่มันเข้านะครับเดี๋ยวจะมารวมกับหลักร้อยหลักสิบ แล้วชุดไหนนะครับจะเด่นที่สุดในคลิปหน้าไม่ควรพลาดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ อ้าวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันในสูตรแต้มรวมสามตัวบนตัวเดียวเลยนะครับ อ้าวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ